สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเดียวนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ฮะเราอยู่กับตัวโคนี่นี่เป็นโคนี่โรงแรมนะครับเรียกได้ว่าแบบเป็นตัวที่พวกบินดูเนี่ยนะครับชอบใจชอบใช้แบบชอบใจกันมากสำหรับตัวนี้เองนะครับผมเนาะเนื่องจากว่ามี barrier สมบูรณ์แบบนะครับที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มีตัวต้านหยุดเวลาด้วยนะครับเป็นตัวท็อปทางฝั่งทีมของตัวบินดูนั่นเองนะครับผมนะวันนี้ครับผมจะลองเอามาเล่นดูนะครับเนื่องจากว่าเกียร์ชิ้นใหม่ฮะเป็นปืนนี่นะครับเป็นปืนเรียกได้ว่าแบบค่ามันพิเศษหน่อยนะครับมีลด cooldown ranger มีพลังชีวิตแล้วก็มีหลบ skill ซึ่งน่าจะเป็นเกียร์ชิ้นแรกมั้งที่มีหลบ skill ในช่องอาวุธนะครับผมนะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและที่เห็นครับเราใส่รองเท้ากับกระดิ่งมาเพิ่มนะครับมหัศจรรย์มากครับ เราเลื่อนไปดูมหัศจรรย์มากครับดูหลบ skill เก้าสิบเจ็ด ต้าน skill ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเลยมีลด cooldown ranger ด้วยลดแร่ด้วยก็เรียกได้ว่าครบอะนะครับคือเป็นเซตเกียร์หกดาวสามชิ้นที่แบบ โอ พี มากอะคือใส่เกียร์แค่สามชิ้นนะนะครับมีหลบ เก้าสิบเจ็ด มีต้านร้อยหนึ่งนะครับมีลด cooldown มีลดแร่โอ้โหเรียกได้ว่าแบบมันสุดอะเออแค่เกียร์สามชิ้นเป็นเกียร์เซตหกดาวสามชิ้นที่แบบมันทำให้ตัวโคนี่เนี่ยมันเล่นได้ดีเนาะนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่มีพวกพลังชีวิตนะครับให้มันแบบเยอะๆเนาะตัวนี้ก็ได้แค่ห้าสิบล้านนะครับนะเพราะว่าเกียร์เนี่ยมันมีแค่ชิ้นเดียวตรงนี้นะครับผมเนาะถ้าบวกศักยภาพไปเพิ่มก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงประมาณหกสิบล้านประมาณนี้นะนะครับอันนี้คือมันมีแค่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะขึ้นประมาณห้าสิบล้านเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเก่งขึ้นแค่ไหนนั่นเองนะครับผมนะ อ่ะไปลองดูใน stage กันก่อนคือจริงๆแล้วเนี่ยผมสามารถทำให้ อ่าแร่มันน้อยกว่านี้ได้นะครับแต่เดี๋ยวขอลองเล่นแบบนี้ไปก่อนว่าเฮ้ยแร่ประมาณนี้มันพอเล่นได้ไหมเนาะนะครับจริงๆผมสามารถใส่รถแร่สามจุดให้กับตัวโคนี่ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมนะอ่ะมาดูกัน นี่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 มาดูด่านนี้เลยนะครับมาดู ความแบบความเจ๋งของน้องนะครับนะมาเดี๋ยวเราเอาไปเล่นใน พี วี พี ด้วย จะดูความเจ๋งว่าเจ๋งแค่ไหน เข้าเกมมา ดู แร่เหลือห้าร้อย อืม นี่นี่นี่อ่ะจุดเด่นของเขาครับก็คือ barrier สมบูรณ์แบบนี่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะปล่อยเอาออกมาทุกตัวก็จะติดทุกตัว ยกเว้นโคลนเพื่อนนะครับ ถ้าโคลนเพื่อนติดความสามารถจะไม่ติดนะ นี่ตัวนี้ก็จะมี buff ที่เป็น buff วิ่งเร็วต้านทักษะหลบ skill เนาะนะครับ แล้วก็การโจมตีของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นนี่เลยอ่ะนะครับก็จะเป็นการกระเด็นถอยหลังเนาะไม่ทะลุอมตะนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวโคนี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเล่นกันใน พี วี พี จะเป็นยังไงนั่นเองนะจ๊ะ ไป ไปดูใน พี วี พี ดีกว่า ไปเลยฮะเราจะใช้โคนี่มาเพิ่มไม่รู้ว่าจะเก่งขึ้นจะดีขึ้นไหมทีมเรา เดี๋ยวดูว่าโคนี่ยืนได้ไหมนะครับในตอนนี้เราเจอแต่ทีมที่เรียกได้ว่าแบบโหดๆทั้งนั้นนะครับเนาะชีออนตอนนี้ damage ก็ยังแรงอยู่นะครับตัวโคนี่เนี่ยจะยืนอยู่จะยืนอยู่ได้เกินเจ็ดวิไหมประมาณนี้เฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะอันนี้ใส่ใหม่นะครับนะเหมือนกันเลยครับเซตนี้ น่าจะพอไหวอยู่โหลูเดียสเขาเก่งวะ น่าจะพอไหวครับมาเซตนี้ โคนี่คนหนูจะยืนโจมตีได้ไหมนะครับเพราะว่ามันมีกระเด็นถอยหลังอยู่นะครับถ้าเป็นเป็นจังหวะ skill มันติดมันก็จะพอช่วยได้อยู่นะแต่ที่แน่นอนคือมันก็จะหลบ skill ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเจ็ดวิแรกของตัวละครนั่นเองนะครับนะนี่นี่นี่วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย น้ำแข็งไปก่อน โคนี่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 เอ้ยมันก็พอยืนได้นะเอาเอาเอาจริงๆอ่ะ มันก็ยังพอหยับยืนได้นะครับด้วยความสามารถมันยืนได้อยู่แล้วแล้วก็พอมันแบบ อ่ามันได้ค่าครบๆนะครับค่าครบๆแร่น้อยไปอีกปล่อยเร็วไปอีกมันก็เลยจะเป็นตัวละครที่ เริ่มเล่นได้ดีขึ้นนะครับนะไม่น่าเชื่อครับว่าเกมจะทำเกียร์หกดาวออกมาแล้วใช้ได้ดีนะครับนะคือปกติแล้วเกียร์หกดาวของโคลาโบเนี่ยแต่รอบเนี่ยมันจะเป็นเกียร์ที่แบบใช้อะไรไม่ได้อะพูดกันตรงๆนะครับเนาะจะมีแค่แบบนานๆครั้งอาจจะมีชิ้นหนึ่งที่แบบสามารถเอามาใช้ได้เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่เอามาใช้ได้เนาะจะเป็นปืนหกดาวของรอบนี้นะครับนะ อ่าไปกันต่อครับ อยากเจอกับตัว damage แรงๆอ่ะเออว่ะโอ้โหอือหือ <laughs> โอ้ตายแล้ว โหมาซิลเก้าดาว max เลยเหรอ ลด cooldown สองชิ้นโอ้โหไม่ไม่ไหวไม่ไหว เราเจอมาซิลเก้าดาว max เราสู้ไม่ได้จริง ทีมนี้มีเมกุมินอ่ะลองดูกับเมกุมินก็ได้ครับมาดูซิว่าจะยืนสู้เมกุมินได้ไหม หลังจาก barrier สมบูรณ์แบบหายเนี่ย จะตายเลยหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วปึ๊บปึ๊บอ่ะช่วงแรกก็จะเป็น barrier สมบูรณ์แบบออกมาเนาะนะครับเอ่อ barrier สมบูรณ์แบบนะครับจะ หลบได้ทุกอย่างนะครับเนาะทั้งการโจมตีทั้ง skill นะครับผมเนาะแล้วก็อ่าพวก item นะครับของ พี วี พี ก็จะสามารถหลบได้แต่สิ่งหนึ่งที่ barrier สมบูรณ์แบบมันหลบไม่ได้ก็คือขีปนาวุธนะครับขีปนาวุธจะตีเจาะเกราะทุกอย่างทิ้งหมดเลยเนาะเอามาตรงอมตะขีปนาวุธพิเศษเนี่ยมันจะยิงได้หมดนะครับนะ เริ่มไม่ค่อยดีแล้วฮะ ขอพัดกลับไปก่อน รู้สึกว่ายืนได้นะโคนี่เอามาเล่นยื้อผมว่ายื้อดีเลยแหละถ้าว่าถ้าแบบถ้าใครเป็นแบบทีมตัวบินอะผมว่าเล่นได้ดีเลยโคนี่อะดูดิ มันยืนได้ด้วยนะนี่ถึงเลือดน้องจะแค่แบบห้าสิบล้านเงี้ยแต่น้องยืนได้เห็นไหม โอ้น้องโดนผลักไป นี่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  เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อืมอันนี้ทีมผมไม่ใช่แบบทีมบินแบบที่เล่นตัวบินบินดุอะไรพวกนี้เนาะนะครับก็เลยอาจจะไม่เห็นศักยภาพของน้องเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่า ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับในการมายืนขวางให้แบบนี้เนาะนะครับมายืนแบบอาการระยะไว้ให้อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอแบบ ลองเกียร์อีกเซตหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วว่าเป็นยังไงอืมคิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะ คิดว่าน่าจะดีกว่านี้เดี๋ยวขอเล่นอีกตาหนึ่ง อืม ตอนนี้คือมันไม่ได้ใส่โดนแน่นอนพอมันไม่ได้ใส่โดนแน่นอนเนี่ย skill มันก็จะไม่โดน <laughs> ง่ายๆเลยพอ skill มันยิงไม่ค่อยโดนใครเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันเป็นตัวที่มาขวางเราเฉยๆเนาะแต่ว่าช่วยทีมไม่ได้นั่นเอง นะครับเน้นขวางเน้นขวาง โอ้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างใครแบบเป็นทีมบินดุอย่างเงี้ยนะครับเอาโคนี่โรงแรมใส่เกียร์เซตเนี้ยไปเล่นเนี่ยผมว่าน่าจะดีขึ้นเยอะนะครับนะ เออถ้าใครแบบมีรถแร่ สองจุดสาม จุดอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วเอาปืนไปเพิ่มอย่างเงี้ยโอ้โหเรียกว่าแบบสุดยอดช่องท้ายเนี่ยหาแค่แบบ เอ่อช่องท้ายเปลี่ยนจากกระดิ่งไปเป็น ของประดับตกแต่งคริสต์มาสก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นนาฬิกาเงี้ยเออใช้แปดดาวมาแบกสักชิ้นหนึ่งสองชิ้นอะไรเงี้ยก็คือแบบสุดแล้วสำหรับตัวนี้ ปกติแล้วคนที่คนหนูเราไม่ได้เน้นเอามายืนแบบนานๆอยู่แล้วเนาะเราเน้นเอามาขวางตามความสามารถของมันที่มันอยู่ได้ถึงเจ็ดวินั่นเอง ไหนดูหน่อยสิมีทีมไหนที่เราพอสู้ได้บ้าง โอ้โหตัวบินดุ อืมโอ้โหนักปั่นวะ โอ้นักปั่นใส่แว่นด้วยเหรออ่ะลองดูลองดู อ่ะลองอีกเกมหนึ่งครับ มา คนนี้โรงแรมไป ผมอาจจะพูดชื่อสับสนกันหน่อยบางทีผมก็เรียกคนนี้คุณหนูคนนี้โรงแรมบ้างเออคนนี้โรงแรมบ้างคนนี้ผู้ร่ำรวยบ้างนะครับมันมีหลายชื่อเนาะนะครับผมเรียกแบบสลับกันบ้างในบางที มาละมาละมาละวิ่งมา ไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องแบบการระยะอย่างเงี้ยน้องโคนี่จัดให้ นี่เห็นไหมบาเรียสมบูรณ์แบบมันยังติดอยู่ตรงนั้นแล้วยิ่งแบบมีต่อตรงต่อต้านอ่าหยุดเวลาอย่างเงี้ยโอ้โหเรียกได้ว่าแบบ มันปล่อยได้รัวๆโคนี่อ่ะ ระวังแค่เพิ่มได้ หนึ่งพัน เท่านั้นสำหรับตัวโคนี่เนาะ มีไหมข้างหน้า น้องก็ยังยืนเคียงข้างกินโทกิได้นะ อืมเป็นไง เจ๋งอยู่นะโคนี่ โอ้แต่พอบาเรียสมบูรณ์แบบหายแล้วคือน้องตายไปเลยอะ <laughs> น้องตุยง่ายมากพออ่าบาเรียสมบูรณ์แบบหายไปโอ้แล้วมายืนหน้าบ้านเขาอ่ะ โอ้โหโดนบอสมืดสวนกลับหมดเลยทีมผม โอ้ยโดนเพิ่มได้หนึ่งพันโอดเลยผมโอดโอยเลย โอ้ย โอ้โหโดนสวนกลับยับเลย นี่นะครับไปยืนหน้าป้อมเขาแบบนี้ก็ต้องโดนสวนกลับนะครับเป็นเรื่องธรรมดาแล้วในช่วงนี้นะครับ พี วี พี ในช่วงนี้ก็เป็นแบบนี้ครับถ้าเราไปยื้อหน้าบ้านเขาเนี่ยนะครับยื้อนานไปเนี่ยเราก็จะแพ้เองนะครับนะส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้คนที่เล่น พี วี พี เนี่ยก็จะเน้นแบบ เน้นยื้ออยู่หน้าบ้านตัวเองเนาะนะครับแล้วแบบยื้อยื้อไปเรื่อยๆแหละนะครับจนศัตรูเนี่ยเริ่มตายลงแบบเรื่อยๆและสุดท้ายเนี่ยฝั่งเราจะเหลือเยอะมากทำให้แบบชนะขาดลอยได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแบบเอ้ยไปดันหน้าบ้านเขาแล้วแบบ เอ่อชนะอย่างเงี้ยนะครับยากครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเกียร์ให้โคนี่นิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นรถแร่สามจุดดูซิว่าจะใช้ดีแค่ไหนนั่นเอง เอาละกลับมานะครับผมเนาะอย่างหลังจากเมื่อกี้ที่ผมไปดูโฆษณามานะครับผมนะผมก็ใส่เป็นนาฬิกามาให้เลยนะครับเบนเทนสุดๆนะครับเนาะลดแร่สามจุดนะครับแล้วก็หลบ skill ต้าน skill ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะไปลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูซิว่ารอบนี้นะครับเราไม่มี แร่นะครับที่มันแบบห้าร้อยละนะครับตอนนี้คือเราน่าจะเหลือแร่ประมาณหลักร้อยละหลักร้อยสองร้อยเพราะฉะนั้นถ้าโดน หนึ่งพัน หน่วยไปเนี่ยน่าจะยังพอปล่อยได้ในรอบนี้นะครับนะ อ่าโอเค อ่าลองเล่นดูอีกสองตาครับสำหรับตัวโคนี่ ถ้าเป็นทีมปกติเหมือนผมเนี่ยที่เป็นทีมภาคพื้นปกติเนี่ยน่าจะ ไม่ค่อยได้มีประโยชน์หรอกเพราะว่าเราก็ใช้ตัวอื่นดีกว่าเนาะนะครับแต่ถ้าเป็นตัวบินเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะต้องการตัวละครที่มันแบบเป็นแบบเนี้ยเออที่มันแบบแร่น้อยๆปล่อยเร็วๆยืนนานๆค่าครบๆอะไรอย่างนี้ อืม เป็นเกียร์หกดาวชิ้นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเปิดได้มาแล้วมันแบบมันไม่ได้แย่นะเออมันใช้ได้อะถ้าเรามองแบบภาพรวมของแบบทีมที่แบบเขาจัดแบบตัวบินเงี้ย เฮ้ยแร่เหลือแปดสิบสามโอ้โหแร่โคตรน้อยเลย วันนี้นี่จะเป็นเก้าดาว max นี่ผมว่าแบบ น่าจะเก่งกว่านี้ น่าจะถึกกว่านี้เยอะ เอาสิโคนี่โคนี่โอ้แร่เหลือแปดสิบสามแล้วมันรู้สึกดีจังเลยอ่ะ อานิสงส์ของรองเท้าลดแร่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกสมบัติแล้วก็บวกลดแร่จากเกียร์ช่องท้ายอีกสองอีกสอง สองช่องใช่ไหมนาฬิกาเรามีลดแร่ในแบบใน option ธรรมดาแล้วก็ใน option พิเศษด้วย อุ้ย อืม พอเราใส่ลดแร่สามจุดไปเราปล่อยน้องได้เยอะขึ้นมากเลยอะดูดิ โอ้แต่เราไม่มี buff วิ่งเร็วอะเรามี buff วิ่งเร็วแค่ตัวกินโทกิตัวเดียวใช่ไหม buff วิ่งเร็ว อ่าเฮ้ย ดีขึ้น พอใส่เกียร์ลดแร่สามจุดแร่น้อยๆแล้วคือแบบเล่นดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เกมสุดท้ายฮะมาดูกัน อุ้ยเซโน่โอ้โหเกียร์สุดซะด้วยแสดงว่าชอบตัวนี้ผมว่า อีกสักหนึ่งเกมนะครับขอ damage ไฟได้ไหมขอเจอชิออนชิออนเออขอเจอชิออน ใส่จอทักษะอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า โอ้ยอันนี้คนไทยเราอยากจะรู้ว่า พอบอลเลสสมบูรณ์แบบ หมดไปแล้วเนี่ยนะครับโคนี่คุณหนูเราจะตายเลยหรือเปล่า โอ้ยอันนี้คนไทยข้ามก่อนชิออนเหมือนกัน อันนี้ตัวบิน โอ้ย ป้องกันห้าตัวแบบนี้ไม่น่าไหว อะไรเนี่ย โปร เอ้ยไม่ใช่ ตัวบิน ตัวบิน เขาใช้บินแบก โอ้เบบี้โซดา นี่เพชรหนึ่งจริงปะเนี่ย เพชรหนึ่งในต้นสัปดาห์หลังรีลีกนี่ ก็เหมือนมัดสองมัดหนึ่งแหละนะครับ อันตรายมาก อืม สล็อตเหรอ อ่ะโอเค ลองดูทีมนี้แล้วกันครับ แพ้ไม่เป็นไร เราอยากรู้ว่าโคนี่เนี่ยมันยืนได้ดีแค่ไหนแค่นั้นเองในในวันนี้ในคลิปนี้เนาะ แต่โดยพื้นฐานแล้วอะหลบร้อยต้านร้อยเลือดห้าสิบล้านมันก็ยังพอยืนได้นะ เอาจริงๆอะ เลือดห้าสิบล้านนี่ พอเปล่าวะ เดี๋ยวนะ <laughs> ลืม เลือดห้าสิบล้านในปัจจุบันน่าจะพอนะแต่ว่าโอ้โห แล้วทำไมเขาไม่เดินมาหาเราอะ ทำไมเราเดินไปหาเขา สายพลังเขาก็มีนี่ช้าง เอ๊ะ แปลกๆ หรือว่าตัวฝั่งเราวิ่งเร็วเกินไปเหรอ ไม่น่าใช่นะ อมตะสวนไปก่อนครับ ในช่วงนี้เราใช้ไอเทมหมดไปแล้วครับ ขอภาวนาให้เรายิงศัตรูตายให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งบอสมืดเขาเหลือเป็นกองเลยตรงนั้น แต่ยอมรับเรื่องการขวางจริงอะดูดิ น้องขวางได้ดีอะ อุ้ยพอใส่รถแร่สามจุดให้น้องรู้สึกว่าน้องจะเล่นดีขึ้น เฮ้ยน้องขวางได้ดีอะ ถ้าเป็นปกติเมื่อกี้เราทะลุไปแล้วนะ ในจังหวะเมื่อกี้ไอเทมผมหมดแล้วเมื่อกี้บอสมืดรวมกันยิง สามสี่ ตัวเนี่ย ผมน่าจะทะลุไปแล้วอะแล้วก็ผมน่าจะโดนแบบยิงข้างหลังหมดแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ยใช้ได้ เกินคาดเหมือนกันนะ คิดว่าแบบเฮ้ยพอบาเรียสูงมันแบบบทเนี้ยมันน่าจะตายอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่กลับกลายว่ามันก็เล่นได้นะ อืม ด้วยความที่เราใส่หลบ skill ไปเต็มที่นะครับ แล้วก็ใส่ต้าน skill ไปเต็มที่ด้วยนะครับผมเนาะ มัน damage ที่เข้าตัวมันเนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นั่นเองสำหรับตัวคนตัวโคนี่คุณหนูเนาะนะครับ แถมเรามีแบบลดแร่แบบสุดๆขนาดนี้แร่เหลือแปดสิบเจ็ดอะ เออแร่แบบแร่ลดได้เยอะมาก <laughs> อ่ะเป็นเซตเกียร์ที่ถ้าใครเป็นทีมบินดุนะครับสามารถเอาไปใช้ได้เนาะนะครับ แบบเป็นทีมบินทั่วๆไปก็ได้นะครับ ใครที่เล่นสายทางการบินเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยเอาไปเล่นได้นะครับเนาะ มีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเกียร์ปืนชิ้นนี้นะครับ ใส่รองเท้าไปรองเท้าแบบเอาหาค่าทองก็ได้ที่มันมีลดแร่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็หาเป็นกระดิ่งก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีนาฬิกาที่แบบอ่าเกียร์ช่องท้ายที่ลดแร่สองจุดนะครับ เป็นตัวกระดิ่งก็ได้นะครับ หรือเราสามารถเปลี่ยนเป็นนาฬิกาหรือเป็นอ่าตัวเครื่องอ่าของประดับตกแต่งคริสต์มาสก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะ ลดแร่สามจุดเหลือแปดสิบกว่าเนี่ย ก็ถ้าเป็นทีมบินดูเนี่ยสบายเลยนะครับ แบบสบายบืออ่ะ <laughs> ก็โอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมนะจะเจอกันใหม่คลิปหน้าใส่คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย